ช่วงเกษียณอย่างไรให้มีความสุข
สวัสดีค่ะ พบกับรสาสยามานนท์วันนี้ในเรื่องการลงทุนด้านสุขภาพอย่างไรจึงคุ้มค่านะคะสำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรที่มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนับว่าโชคดีกว่าคนที่ทำงานในองค์กรที่ไม่ได้ดูแลในเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะเมื่อมีสิทธิ์ใช้สวัสดิการพวกนี้เนี่ยเราก็ควรศึกษาข้อกำหนดการใช้สิทธิ์ให้ดีไม่ว่าจะเป็นการเบิกค่ารักษาพยาบาลได้เต็มจำนวนหรือบางส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้สิทธิ์หลังเกษียณเพราะมักจะเป็นช่วงที่โรคภัยไข้เจ็บของเราเนี่ยรุมเร้าส่วนผู้ที่ทำงานในองค์กรที่ไม่มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้พนักงานเลยเนี่ยหากเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยการทำประกันสุขภาพเนี่ยก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยจากการที่เราต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเนี่ยได้ดีที่สุดนะคะมาดูกันว่าการประกันภัยสุขภาพคืออะไรการประกันภัยสุขภาพคือการประกันภัยที่ให้ความคุ้มครองสำหรับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนื่องจากการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆซึ่งผู้เอาประกันภัยเนี่ยสามารถซื้อประกันสุขภาพจากบริษัทประกันชีวิตหรือบริษัทประกันวินาศภัยก็ได้ผู้เอาประกันภัยจะได้ประโยชน์จากการที่บริษัทประกันเข้ามารับภาระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการรักษาพยาบาลนั้นๆนะคะการประกันสุขภาพเนี่ยแบ่งเป็นสองประเภทก็คือการประกันสุขภาพรายบุคคลและการประกันสุขภาพหมู่ซึ่งทั้งสองประเภทนี้เนี่ยให้ความคุ้มครองที่เหมือนกันแบ่งเป็นเจ็ดหมวดก็คือข้อแรกให้ความคุ้มครองเมื่อผู้เอาประกันภัยต้องเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเพราะการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุหรือการป่วยไข้โดยจะชดเชยค่าใช้จ่ายอันเกิดจากค่าห้องและค่าอาหารค่าบริการทั่วไปและค่าใช้จ่ายในกรณีที่มีการรักษาพยาบาลฉุกเฉินหลังการเกิดอุบัติเหตุนะคะสำหรับข้อที่สองค่าใช้จ่ายอันเกิดจากการผ่าตัดและค่าปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับการผ่าตัดนะคะข้อที่สามค่าใช้จ่ายอันเกิดจากการให้แพทย์มาดูแลข้อที่สี่ค่าใช้จ่ายสำหรับการรักษาที่คลินิกหรือแผนกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลข้อห้าค่าใช้จ่ายในการคลอดบุตรข้อหกค่าใช้จ่ายในการรักษาฟันข้อเจ็ดการชดเชยค่าใช้จ่ายซึ่งเกิดจากการบริการโดยพยาบาลพิเศษเมื่ออยู่ที่โรงพยาบาลหรือที่บ้านภายหลังการรักษาในโรงพยาบาลซึ่งอันนี้เนี่ยต้องเป็นไปตามคำสั่งของแพทย์นะคะอัตราเบี้ยประกันเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆได้แก่พวกอายุเพศนะคะหรือว่าสุขภาพของเราเองก็คือประวัติที่เกี่ยวกับสุขภาพของเราในการรักษาพยาบาลสภาพร่างกายของผู้เอาประกันนะคะแล้วก็อาชีพของเรา อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการดำเนินชีวิต ซึ่งจะแสดงให้เห็นพฤติกรรมของเราเนี่ยที่อาจจะมีผลต่อสุขภาพก็ได้สำหรับการประกันภัยแบบหมู่ จะต้องมีการพิจารณาถึงจำนวนบุคคลที่จะเอาประกันด้วย เพราะถ้าจำนวนบุคคลมาก การกระจายความเสี่ยงจะมีมากกว่า จะทำให้อัตราเบี้ยประกันเนี่ยต่ำลงได้สำหรับปัจจัยที่เราใช้ในการเลือกซื้อประกันสุขภาพเนี่ยก็เช่น ข้อหนึ่งคือเรื่องเบี้ยประกันนะคะ อันที่สองคือเรื่องวงเงินคุ้มครอง อันที่สามคือเรื่องความเสี่ยง ความเสี่ยงในที่นี้เนี่ยหมายถึงความเสี่ยงในเรื่องสุขภาพของเรานะคะ อันที่สี่คือเรื่องการคุ้มครองค่ะ ว่าคุ้มครองอะไรบ้าง คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล หรือว่าค่าห้องค่าผ่าตัดไหมนะคะ ข้อห้าก็เรื่องกระแสเงินสดของเราเอ่อคราวนี้มาพูดถึงเรื่องกระแสเงินสดเนี่ยบางคนก็อาจจะงงนะคะว่าหมายถึงอะไร อันนี้ก็คือว่าต้องมาดูว่าไอ้ค่าเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายเนี่ยมันกระทบหรือว่าทำให้เราเดือดร้อนไหมกับค่าใช้จ่ายหลักของเรานะคะ เพราะว่าการซื้อประกันสุขภาพเนี่ยเหมือนเป็นการซื้อความอุ่นใจในด้านสุขภาพในอนาคต จึงไม่ควรที่จะทำให้เราเนี่ยต้องมามีผลกระทบในค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะคะ ข้อต่อไปก็คือโรงพยาบาลที่เราสามารถเข้าไปรักษาพยาบาลได้นะคะ สำหรับการเลือกซื้อประกันเนี่ยเราควรพิจารณาอะไรบ้าง มีอยู่ห้าข้อนะคะที่เราควรจะพิจารณา ข้อแรกก็คือเงื่อนไขการประกัน นอกจากการประกันสุขภาพแล้วเนี่ยมันก็ยังมีประกันอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ผู้สูงอายุเนี่ยสามารถทำได้ก็คือการประกันชีวิตสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งในการพิจารณาเลือกซื้อประกันชีวิตอันนี้เนี่ยมันมีอยู่ห้าข้อที่เราควรจะพิจารณาก็คือ ข้อแรกเงื่อนไขการประกัน มีเงื่อนไขว่าต้องมีอายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปี แล้วก็ไม่ต้องตรวจแล้วก็ตอบคำถามสุขภาพ ส่วนเงื่อนไขการจ่ายประกันเนี่ยก็คือการจ่ายเฉพาะกรณีที่เสียชีวิตเท่านั้น ส่วนอันที่สองที่เป็นปัจจัยในการเลือกซื้อนะคะ ก็คือเป้าหมายในการทำประกัน ซึ่งจำแนกได้เป็นสองอย่าง แบบเน้นความคุ้มครอง ซึ่งแบ่งได้เป็นสองอันเหมือนกัน ก็คือว่าจ่ายเฉพาะกรณีเสียชีวิต เป็นเงินชดเชย หรือจ่ายค่ารักษาพยาบาลเมื่อเข้าโรงพยาบาลนะคะ ส่วนอีกแบบนึงเนี่ยก็จะเป็นแบบสะสมทรัพย์ที่คนนิยมทำกันนะคะ เป็นแบบที่ให้เงินปันผลคืนนะคะ ส่วนปัจจัยที่เราควรพิจารณาข้อต่อไปนะคะ ในการเลือกซื้อก็คือว่าการลดหย่อนภาษีนะคะ ข้อห้าก็คือเงื่อนไขในรายละเอียด เราก็ควรจะอ่านเงื่อนไขแล้วก็เอกสารแนบท้ายในกรมธรรม์เนี่ยให้ละเอียดแล้วก็ครบเพื่อเราได้ทราบว่ามันคุ้มครองและสิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะตามที่พูดไปแล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องการทำประกันแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยค่ะก็คือว่าเราจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้สมบูรณ์แข็งแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีการพักผ่อนให้เพียงพอการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในปริมาณที่พอเหมาะหรือการทำงานอดิเรกหรือกิจกรรมสันทนาการที่ชอบอันนี้เนี่ยเพื่อเป็นการผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานและเพื่อให้เรามีความเพลิดเพลินเบิกบานใจ ซึ่งถ้าเราทำได้พวกนี้แล้วเนี่ยนะคะเราก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแล้วก็เกษียณอย่างมีความสุขแน่นอนอาจจะแบบไม่จำเป็นที่จะต้องประกันสุขภาพเลยก็ได้นะคะขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.และธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ